แกงหน่อไม้เขี่ยนจ้า ใส่ส่วนผสมไปแล้ว ลืมไลฟ์ ลืมไลฟ์ ก็มีหน่อไม้ หน่อไม้ที่เอามาทำเป็นเส้นๆ หรือเขาเรียกภาษาอีสานเรียกหน่อไม้เขี่ยน ตอนนี้ผสมลงไปแล้วจ้า มีอะไรมั่งอ่ะ ใส่ลงไปก็น้ำยะนาง หน่อไม้ แล้วก็ตำพริกนะ พริกสดจินดากับหอมแห้งนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปแล้ว ตอนนี้เปิดไฟแล้ว รอให้มันร้อน ว้า ร้อน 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 ขนาดวันนี้ไม่มีแดดนะ ร้อนเลย เดี๋ยวจะใส่เห็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดลงไปพี่น้อง ทำไมมันไม่จอไม่ค่อยสว่างเลยเนี่ย เปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ วันนี้เราใส่เห็ดอะไรมั่ง มีเห็ดฟาง มีเห็ดฟางกับเห็ดอะไร ออริจิเหรอ เน้นผัก เน้นเห็ดนะ เห็ดเยอะมาก แต่ไม่ใช่เห็ดสามอย่างนะ ใช้เห็ดฟางกับเห็ดเนี่ย เห็ดญี่ปุ่นเขาเนี่ย เห็ดออริจิหรือเห็ด เน้นที่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดเยอะมาก แค่เห็ดก็เต็มหม้อแล้ว ตอนนี้ใส่เห็ดลงไป รอหม้อเดือดนะคะ ยังไม่เดือดเลย มีเห็ด แล้วก็มีหน่อไม้ หน่อไม้เขี่ยนจ้า หน่อไม้เขี่ยน บ้านเฮาเอิ้นแกงหน่อไม้เขี่ยน ปลาร้าอยู่ไสละปลาร้า วันนี้จะใช้ปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ ที่พอมีอยู่ ตอนนี้ก็มีของไม้ ทุกอย่างปรุงเครื่องไปให้หมดเลย ใส่ปลาร้า ปลาร้า ปลาร้าพี่ไม้ค่ะ พอดีมันมียี่ห้อนี้ ก็เลยใส่ยี่ห้อนี้ไปก่อน ทำหม้อเบ้อเริ่มเลยเด้อพี่น้อง ใครจะกินรอก่อนนะคะ ร้อนมากมาก ร้อนมากมาก จอทำไมมันมืดล่ะจอนี้ สวัสดีค่ะ 20 ล้านดวงตา สวัสดีค่ะคุณยาย วันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ ตั้งไลฟ์ก็จะไม่ทันนะคะ วันนี้ทำแกงเห็ด เอาไม่ใช่ แกงหน่อไม้เขี่ยนจ้า หน่อไม้เขี่ยนใส่เห็ด ใส่หน่อไม้ ใส่เห็ดหลายจนบ่เป็นแกงหน่อไม้แล้วค่ะ รอเดือดจ้า รอเดือด ขอบคุณค่ะคุณยาย คุณยายเข้ามาคนแรก มากดไลค์ให้คนแรกเลย ขอบคุณนะคะ 10 ล้านดวงตาที่อยู่ข้างบน มาจ้า มาจ้า มากินแกง รอกินแกงเด้อ แกงหน่อไม้เขี่ยนจ้ะ แกงหน่อไม้เขี่ยน เนี่ย เตรียมผักเยอะแยะ ถอยกล้องออกไกลๆ ไฟหน่อย โอ้ย ร้อน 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 เกลือ ใส่ปลาร้า ใส่เกลือ ใส่เกลือ ใส่ปลาร้า ขึ้นไลฟ์ไม่เป็นเวลาอีกแล้ว ไลฟ์ไม่เป็นเวล่ำเวลาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะคุณยาย อ๋อ ไม่รู้ใครอีกคนเนาะ กดไลค์ มาจ้า มาจ้า ข้าวแลง เฮ็ดตะเว็นๆ เพราะค่ำมาแล้วมันขี้คร้าน คนกินก็มีกันอยู่สองคนตายายค่ะ ท่านจะกินหรือเปล่าไม่รู้ แกงเปอะ วันนี้เก็บ วันนี้ที่ในสวนมีชะอม ข้างบ้านให้ใบแมงลักมา เบิ่งติล่ะ เบิ่งเพิ่นติล่ะ อะ เดือดไหม เบิ่งบ่ทันได้เดือดจ้า ถ้าให้เดือดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี 19 ล้านดวงตา วันนี้ป้าปุ๊ทำแกง เนี่ย เขาเรียกแกงหยังนี่ แกงหน่อไม้ เบิ่งติล่ะ เห็นหน่อไม้เขาต้มมาตั้งแต่ ซื้อตั้งแต่มื้อวันจันทร์นะคะ จันทร์ที่แล้ว พฤหัสที่แล้วก็ตลาดนัด ซื้อมาก็แช่ตู้เย็น แล้วเพิ่งมาทำเส้นมัน เพิ่งมาเคี่ยนจ้ะ เพิ่งมาเคี่ยนมื้อเช้านี่แหละ ว่าสิเฮ็ดแกง มาเด้อจ้า กับข้าวแลงค่ะ ทำเผื่อทุกคนเลย หม้อเบ้อเริ่มเลยจ้า อยู่กันสองคนตายาย ขออนุญาตถือ ปัณพัฒน์ สวัสดีค่ะ คุณปัณพัฒน์ สวัสดีจ้า มาจ้า มาเบิ่งป้าปุ๊กำลังเฮ็ดกับข้าวแลง ขึ้นไลฟ์บ่เป็นเวลาค่ะ วันนี้มีกิจกรรม มีอุปกรณ์จะทำก็เลยขึ้นตอนแรกๆ ที่เตรียมเครื่องก็ไม่ได้เข้าไลฟ์ เพิ่งมาคิดได้ตอนผสมเครื่องแล้ว สวัสดีค่ะ คุณปัณพัฒน์ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทาย มาให้กำลังใจ ขอบคุณคุณยายด้วย ขอบคุณเพื่อนๆ ข้างบนนะคะ 8 ล้านดวงใจ ตอนนี้มี 8 ล้านดวงใจ เนี่ย ป้าปุ๊แกงเผื่อทุกคนเลยนะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักตอนสุก เดี๋ยวรอก่อน ใส่ปลาร้าไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่ผงนัวเลย ยายวาด เลิฟสามมาแล้ว สวัสดีค่ะ กำลังแกงหน่อไม้จ้า สวัสดีจ้า ยายวาด ขอบคุณจ้า มื้อนี้เฮ็ดแกงหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้เขี่ยน ดูติล่ะ ดูติ อ่ะ คนให้ดู คนให้ดู แต่รสชาติจะเป็นยังไงยังไม่รู้นะเนี่ย ใส่หน่อไม้ไปสองอย่าง เอ้ย ใส่เห็ดสองอย่างจ้ะ มีเห็ดฟาง แต่เห็ดอะไรอีกอันนึงอะ ขาวๆ อะ เห็ดญี่ปุ่น ใช่ออริจิ ออริเจออะไรนั่นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ชื่อเห็ดอะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์ แกง แกงค่ะ แกงแซ่บๆ ผงนัวอยู่ไสล่ะ ผงนัว เตรียมผงนัว ตอนนี้รอหม้อเดือด เดี๋ยวจะตักฟองมันออกหน่อยเนาะ คุณยายตักฟองออกก่อนนะจ้า หวาย ทำไมไฟมันร้อนจังอะ แรงจังเลยล่ะ อ่ะ ลดไฟหน่อย อ่ะ เดือดแล้วจ้า เดือดแล้ว เดือดแล้ว หน่อไม้ค่ะ ซื้อหน่อไม้เขี่ยน บ่แม่นหน่อไม้ไอ้นี่หรอก หน่อไม้เขาเจ้าต้มมาแล้ว ซื้อที่เขาเจ้าต้มมาก็เลยเอามาเขี่ยน ไม่ได้ตั้งใจขึ้นด้วยนะเนี่ย ตอนเตรียมอุปกรณ์ก็ยัง เริ่มเดือดแล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้ว ใส่ฟักทองด้วยเด้อพี่น้อง เจ๊วาดได้หยังกับข้าวแลง เดี๋ยวป้าปูเฮ็ดเผื่อเด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งเฮ็ดเด้อกับข้าวอะ เดี๋ยวมากินนำกัน แกงเผื่อชาวบ้านเขาอีกแล้ว เพราะว่าน่าจะไม่หมดหรอกคนเดียว เขาเอาใบแมงลักมาให้เมื่อวาน นี่ไง นี่ไง มาแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้ว ตักฟองจ้ะ ตักฟอง เดือด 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 อ่ะ ถอย ถอย ถอยกล้อง ถอยกล้อง คุณปัณพัฒน์นี่น่าจะเป็นเพื่อนใหม่เนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทาย มาให้กำลังใจ หม้อกำลังฟด <laughs> หม้อกำลังฟดค่ะ ฟดก็คือเดือดเนาะ ตักฟอง ตักฟอง เราใส่ฟักทองน้อยไปหรือเปล่า นี่เหลือฟักทองอยู่เนี่ย กลิ่นโชยเลย เดี๋ยวฟักทองอยู่สองซีก เดี๋ยวจะใส่ให้หมดเลยค่ะ พอดีน้ำมันเยอะอยู่ ใส่ฟักทองอีกหน่อย ขออนุญาตแกะเปลือกก่อน เหลืออยู่สองชิ้น แกะเปลือกเพิ่มฟักทองนะคะ ล้างละ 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 อ่ะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มฟักทองเข้าไปอีกสองซีก ใครยังไม่กินข้าวแลงรอนะจ๊ะ ทำเผื่อนะจ๊ะ เยอะแยะเลย เต็มหม้อเลยค่ะ แขน แขน ใส่เพิ่มค่ะ ใส่เพิ่ม ฟักทองมันเหลืออยู่นิดนึง ตักฟอง ตักฟอง แกงหน่อไม้เขี่ยนเด้อจ้าพี่น้อง เขี่ยนก็คือทำให้มันเป็นเส้นๆ เนาะ ยายวาดเนาะ แม่นบ่ แต่ที่มีแต่ทางบ้านเฮาพู้นแหละ แต่ทางเมืองกาญ เพราะที่เมืองกาญก็เอิ้นแกงเปอะ ทางภาคกลางนี่เขาเรียกแกงเปอะ เขาไม่เรียกแกงหน่อไม้ ของเราเรียกแกงหน่อไม้ ช่วงนี้ไม่เห็นไลฟ์ ใช่ ใช่ค่ะ ปุ๊กไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย แล้วแต่วัน ส่วนมากจะไม่ได้ไลฟ์ด้วยแหละ อาทิตย์หนึ่งจะครั้งหนึ่งแค่นั้นละมั้งค่ะคุณยาย ไปแว้นบ้านเพื่อนก่อน ไม่ไลฟ์นี่ไม่ใช่ว่าครบนะคะ ชั่วโมงยังไม่ครบเลย ปลาร้าบ่พอ บ่นัว บ่นัว ชั่วโมงก็ยังไม่ครบอะค่ะ แต่ก็บางทีมันก็ไม่ค่อยสะดวก ทำไปเรื่อยๆ อ่ะ เติมปลาร้าหน่อยค่ะ ปลาร้ามันไม่ เอ้ย แกงไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ ปลาร้าไหมเขาไม่ค่อยนัวเนาะ มันเป็นปลาร้าใส่ส้มตำ เพิ่มเกลือช่วย เกลือช่วย ต่อไปใส่ผงนัวจ้า ช่วงนี้ปุ๊กไม่ค่อยได้ไลฟ์จริงๆ ค่ะคุณยาย ยังค่ะ ยังไม่ผ่านนะคะ <laughs> อยู่ 25 อยู่ค่ะ 25 ยังไม่ถึง 26 เลยคุณยาย แต่บางครั้งคือไม่สะดวก กิจกรรมเราไม่ค่อยมีด้วยแหละ